สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ในงานแถลงข่าวประจำปีของทาง TT Thermaltake นะครับกับช่อง Thermaltake Thailand นะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นการแถลงข่าวเปิดตัวสินค้าใหม่ที่เป็น line up ปี 2024 ครับนะฮะฉลองครบรอบ 25 ปีของทาง TT กับคอนเซปต์ที่เป็นตัว Hydrangea Blue Series นะครับ Keep it sleek Keep it cool ครับนะในงานเนี่ยก็จะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่จะวางจำหน่ายในปี 2024 ไม่ว่าจะเป็นเคสนะครับชุด AO Power Supply RAM อุปกรณ์ Gaming Gear ทั้งหลายเนี่ยโอ้โหหลากหลายมาก และไฮไลท์ในงานครับนะฮะจะมี product ที่เป็นซีรีส์ Hydrangea Blue ครับภายใต้คอนเซปต์ฉลองครบรอบ 25 ปีก็จะมาในคอนเซปต์ธีมที่เป็นสี Hydrangea Blue นะฮะบรรยากาศจะเป็นยังไงและมี product ที่ตัวไหนน่าสนใจครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับในงานนี้ครับ เชิญครับ เป็นไงกันบ้างครับ เป็นบรรยากาศงานเปิดตัวงานแถลงข่าวของทาง TT Thermaltake นะครับกับ Product Line Up ในปี 2024 นี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ ครบรอบ 25 ปีสำหรับ เรื่องหลักๆนะครับ ก็เดินทางมาสู่ปีที่ 25 ของทาง TT แล้วก็มาคอนเซปต์ที่เป็น Hydrangea Blue นะครับเมื่อกี้ก็มีการแบบโอ้โหแถลงข่าวเปิดตัวสินค้า Hydrangea Blue แบบยิ่งใหญ่อลังการ ซึ่งมีคุณเคนนี่นะครับที่เดินทางมาด้วยตัวเองที่งานที่เมืองไทยที่นี่นะครับ สินค้า line up อื่นๆครับ เดี๋ยวผมฝากติดตามเลยนะครับ ที่ช่อง YouTube Thermaltake Thailand นะครับ เพราะว่าผมจะเอาทุกชิ้นเนี่ยไป unbox ไปรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ